สวัสดีครับพี่น้องครับ บ้านสวนไชยภัทรครับพี่น้อง นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเฟิร์นข้าหลวงนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ มีสองท่านนะครับที่แวะเข้ามา พูดคุยนะครับในคลิปของเฟิร์นข้าหลวงนะครับ อีกท่านหนึ่งก็มาชมว่า ใบสวยแท้ๆเนาะว่ะ <laughs> ตอนนั้นตัดออกนะครับไปดูใน Ep 34 นะครับ Ep 34 นี่ผมตัดแต่งเฟิร์นข้าหลวงกอนี่นะครับ นี่ครับหัวอยู่ข้างล่างอยู่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะถามมาว่า ไอ้กอด้านล่างเนี่ย จะตัดแต่งออกได้ไหมนะครับผมก็ไม่แน่ใจหรอกครับ ก็เลยตอบเข้าไปว่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะไปศึกษานะครับแล้วเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้เฟิร์นข้าหลวงกอนี่นะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องแล้วนะครับพี่น้อง ใบแตกใหม่ไม่มีหอยมารุกรานนะครับก็ สวยงามนะครับ แล้วก็ใน Ep 36 นะครับ ก็จะมีการ ที่ผมเก็บสปอร์ของเฟิร์นข้าหลวงไปนะครับ แล้วก็ เอามาทำการเพาะปลูกนะครับ ผมก็ไปเปิดดูแล้วครับ ไอ้ที่ เพาะอยู่ใน ขวดสไปนะครับ ที่ผมเพาะไว้ และเอาเยื่อไม้ที่มันผุพังนะครับใส่ไปด้วย อันนั้นไม่ขึ้นครับผม แต่ มันมีอีกอันหนึ่ง นะครับที่ผม นะครับเพาะใส่ตะกร้าไว้นะครับ อันนั้น กำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวเอาให้ชมนะครับแต่อันนี้ขวดที่ผมเพาะไว้ตอนนั้นนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ว่า มันไม่ขึ้นเลยนะครับสำหรับ ที่เราเพาะสปอร์ของเฟิร์นข้าหลวงไว้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง6 เดือนผ่านไป <laughs> เปิดได้ดูเลยครับ ไม่มีขึ้นเลยครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าผมใส่ในตะกร้าไว้อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนนั้นแต่วันเดียวกันครับทำวันเดียวกัน เดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ แกะดูกันเลยนะครับพี่น้อง ผมไม่รู้ว่าใช่เฟิร์นข้าหลวงหรือเปล่านะครับ แต่ว่า นี่ฮะ มันมีเขียวๆน้อยๆขึ้นนี่ จักก็ใช่ไหมดู นะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่า มันใช่ หรือเปล่านะครับเนี่ยนะครับ ผมโรยๆไว้ เดี๋ยว เอาน้ำฉีด สักนิดนึงไม่ต้องฉีดหลายดอกแล้วเดี๋ยวก็ เอาถุงหุ้มไว้คือเก่านะครับ เอาน้ำฉีดจังหน่อย นี่แหละครับพอให้เขามีความชื้นอยู่สักนิดนึงเนาะ นะครับ ไม่ให้แฉะดอกครับเอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็เก็บนะครับ เอาใส่ถุงไว้คืนทีนี้ ลองดูอีกสัก เดือน2 เดือนละไปนะครับ อันนี้ก็ผ่านมา6 เดือนนะครับตั้งแต่ ที่ทำการทดลองปลูกนะครับ คลิปตอนนั้นเป็นคลิปเป็นการทดลองนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำนะครับก็เลย ถ้ามันขึ้นเขียวๆตรงนี้ผมก็น่าว่าจะใช่นะครับว่าเป็นเฟิร์นข้าหลวงที่เราเพาะจากสปอร์นะครับ ก็เดี๋ยวไปวางไว้ที่เดิมนะครับ เอาละครับเก็บไว้ตรงนี้แหละครับ เนี่ย นะครับสำหรับถัดไปนู่นก็เป็น นะครับบอนสีนะครับที่ผมผ่านะครับแล้วก็อบไว้นะครับตรงนั้นนะครับ ก็หลากหลายนะครับที่ผมปลูกไว้นี่ก็ ข้างบนนี่ก็จะเป็นพวก แคนตัสนะครับตรงนี้ <laughs> เลี้ยงเบิ้งปล่อยเบิ้งนะครับก็ไปเรื่อยรดน้ำเบิ้งไม่ได้รดน้ำเบิ้งนะครับบางทีก็ทำหลายอย่างนะครับ นี่ก็ บอนสีพวกนี้ก็รอโตนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะนี่ออมชมพูครับ ไม่ราคาครับตรงนี้ ออมชมพูนะครับ ก็ ทำไว้หลายอย่างนะครับ ส่วนเรื่องเฟิร์นข้าหลวงนะครับที่ว่าเนี่ย ก็จากการศึกษานะครับจากการศึกษามาก็ เขาบอกว่าเฟิร์นข้าหลวงนี่ก็ เป็นไม้มงคลนะครับ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศนะครับ สำหรับ ท่านที่อยากปลูกไว้ประดับบ้านนะครับก็ อยากจะให้ปลูกนะครับแถวๆที่มีความชื้นนะครับต้นไม้นะครับใหญ่ๆนะครับต้นไม้ร่มปกคลุมนะครับอย่าให้โดนแสงแดดมากเกินไปนะครับพี่น้องนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนี่ก็ แทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ หรือถ้าเป็นหน้าแล้งถ้าเขาอยู่ในที่ชื้นก็ วันเว้นวันรดน้ำทีนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยให้เขาเบิ้งนะครับ แล้วแต่จะมีครับปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับใส่ไป ปุ๋ยบำรุงใบนะครับ ผมชอบฟอร์มเฟิร์นข้าหลวงนะครับเวลาเขาแผ่ออกมาแล้วมันสวยดีครับ ก็อย่างไรแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เด้อเผื่อมีคลิปดีๆก็จะได้ นำมาเล่าสู่กันฟังอีกครับ สำหรับสปอร์ที่เรา คัดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ เป็นเฟิร์นข้าหลวงจริงๆ ก็เดี๋ยวเอาลงกระถางให้ดูอีก คลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Make me fine again. Love is you realize. Love is you.